สวัสดีครับ พบกับช่างเคจากร้านคลินิกเครื่องดนตรีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ โซปราโนแซกนะครับ โซปราโนแซก พีมอเรียตนะครับ รุ่นนะครับ รุ่นเลอบราโวนะครับ พีมอเรียต เลอบราโวนะครับ <coughs> ตัวนี้ส่งมาเนื่องจากว่า เนื่องจากว่ามีผ้านะครับ มันติดนะครับ ผ้าทำความสะอาดมันติดอยู่ข้างในนะครับ ดึงแล้วผ้ามันมาติดอยู่ด้านในนะครับ ดึงไม่ออกมาติดอยู่แถวๆนี้ครับ เนื่องจากว่าตัวโทนโฮตัวนี้ครับ มันจะเป็นเดือยยื่นเข้าไปข้างในนะครับ ทำให้เวลาดึงผ้านะครับ ถ้าเกิดเราไม่คลี่ผ้าให้ดีนะครับ มันก็จะติดได้นะครับ เหมือนตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเอาออกยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องถอดคีย์ ถอดคีย์พวกนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คีย์มันบิดเบี้ยวนะครับเนี่ยครับ จะสังเกตว่ามีผ้าดำๆนะครับ ติดอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงผ้านี้นะครับ กลับออกมาทางเดิมนะครับ จะไม่ดึงออกทางด้านปลายนะครับ เพราะมันใส่หยอดมาทางด้านด้านเบลมันมานะครับ เพื่อขึ้นข้างบนนะครับ แต่ผมจะเขี่ยมันกลับนะครับ คือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ถ้า เราดึงผ้าและเกิดผ้าติดนะครับ อย่าพยายามนะครับ ดึงแรงๆนะครับ เพื่อให้มันออกมาทางด้านนี้นะครับ เราต้องดึงย้อนกลับนะครับ เพราะว่า ยิ่งดึงมันจะยิ่งติดแน่นนะครับ มันจะยิ่งเอาออกยากนะครับ นะครับ ปัญหาคือมันจะติดติดตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็น เดือยนะครับ ยื่นไปเข้าข้างในนะครับ เป็นเดือยยื่นไปข้างในนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นเดือยยื่นไปข้างในนะครับ จริงๆ ถ้าเอาออกง่ายนะครับ อ่า ตัวนี้มันออกด้วยตะกั่วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ความร้อนนะครับ ดึง เดือยตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ มันก็จะง่าย แต่ว่า ไม่อยากจะทำเพราะว่า สภาพ เครื่องมันยังใหม่นะครับ พอมันออกใหม่แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับ เป็นรอยไหม้นะครับ เราไม่อยากจะทำแต่พยายาม ค่อยๆแซะออกมาให้มันออกมาให้ได้ ยกเว้นแบบว่ามันไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยแล้วค่อยหาวิธีวิธีหนึ่งโดยการเผาออกอะไรเงี้ยครับ เราจะใช้ความร้อนนะครับ ใช้เหล็กนะครับ ใช้ความร้อน เป็นตัวละลายผ้านะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ผ้ามันก็ จะอัด แข็งมากครับ แน่นเลยครับ นะครับ มันก็จะติดอยู่ที่เนี่ยครับ ไอ้ ตัวนี้ครับ มันจะมีเดือยอยู่นะครับ ปึ๊บ นะครับ ตัวนี้จะมีเดือยอยู่นะครับ ลอง ลองส่องดูด้านในนะครับเผื่อมองเห็น อ่าเนี่ยครับ จะเห็นว่ามันมี มองเห็นไหมเนี่ย นะครับขอโฟกัสอีกทีนึง นะครับแหม ยากนะครับ อ่า อ่าเนี่ยครับ มันจะมีเนี่ยมันจะติดเดือยตัวนี้ครับ มันจะติด มันจะติดเดือยตัวนี้ครับเดือยตัวนี้มันจะยื่นมานะครับตัวนี้เป็นตัว ชุดประกอบของชุดออปเต็ปนะครับ โอเคนะครับก็ คือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ หนึ่งละ ถ้ามันติดนะครับ อย่าพยายาม ดึงนะครับเพื่อให้มันออกมาทางด้านบนนะครับพอไปยิ่งดึงมันจะยิ่งแน่นมันยิ่งออกยากนะครับ นะครับ ถ้ามัน ออกไม่ได้จริงๆนะครับ หา นะครับ พวก นะครับ แหนบนะครับ พวก คีมปลายแหลมนะครับ ถอดออกมาสักคีย์นึงก็ได้ครับถ้ามันไม่แน่นนะครับมันถอดออกมาคีย์เดียวมันก็ค่อยๆ เขี่ยออกมาได้แล้วครับเขี่ยออกมาก็จะหลุดออกมาได้ครับนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็อย่าไปฝืนมันนะครับ เดี๋ยวก็ต้องส่งช่างครับ เพราะว่า ถ้าฝืนไปแต่จังหวะที่เราจับ เราขยำพวกนี้ครับ คีย์มันอาจจะบิดเบี้ยวได้นะครับทำให้มันมันจากเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ต้องมาปรับจูนเสียง นะครับต้องเสียเงินเสียทองเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ตัวนี้เดี๋ยวประกอบกับก็ลองเป่าดูนะครับว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมนะครับ คือถ้ามันโดนจับโดน คีย์อะไรเงี้ยเผื่อว่า มันบิดเบี้ยวนะครับก็ค่อยปรับจูนอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าโอเคอันนี้ผ้าออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ